เปิดโลกเกษตรอินทรีย์เกษตรกรทุกที่โชคดีร่ำรวย
บริษัท Phuchana สิบทิศ 55 จำกัด ผู้ผลิตและจัดจำหน่ายผลิตภัณฑ์ทางการเกษตร ได้จัดแถลงข่าว เปิดตัวปุ๋ย Phuchana สิบทิศ เพื่อเปลี่ยนระบบรายจ่ายให้เป็นรายรับของเกษตร โดยการเปลี่ยนสถานที่เคยซื้อปุ๋ย หันมาซื้อปุ๋ยผ่านสหกรณ์การเกษตรและธกส.หรือสกต.ที่ใกล้บ้านท่านทั่วประเทศ เมื่อวันที่ 15 กรกฎาคมที่ผ่านมา ณ โรงแรมอิมพีเรียลแม่ปิงเชียงใหม่ โดยมีผู้สื่อข่าวทุกสำนัก และตัวแทนสมาชิกสหกรณ์การเกษตร และธกส.ภาคเหนือ มาร่วมรับฟังแถลงข่าวครั้งนี้จำนวนมาก
ต้องการที่จะส่งเสริมการใช้ปุ๋ย ในการลดต้นทุนของเกษตรกร และก็ให้เกษตรกรเนี่ยที่เป็นสมาชิกของสหกรณ์หรือธกส.นะครับ เข้าร่วมโครงการเปลี่ยนระบบรายจ่ายเป็นรายรับ โดยการหาซื้อสินค้าดังกล่าวได้ที่สหกรณ์หรือธกส.ที่ใกล้บ้านท่านทั่วประเทศไทย และขณะเดียวกันบริษัทก็มีการส่งเสริมการขาย ให้สมาชิกที่เข้าร่วมโครงการมีปันผลทุกระยะทุกเวลาตามแผนตลาดของบริษัทที่วางไว้ แต่ที่แน่ๆนะครับ สมาชิกของสหกรณ์หรือธกส.เมื่อซื้อสินค้าผ่านระบบสหกรณ์หรือธกส.ที่เป็นสมาชิกอยู่แล้วเนี่ยจะได้หุ้นของสหกรณ์เพิ่มขึ้นครับ นี่คือเป็นโครงการที่ทางบริษัทใช้ชื่อว่าโครงการ Phuchana สิบทิศเปลี่ยนระบบรายจ่ายเป็นรายรับ
การแถลงข่าวครั้งนี้ นอกจากคุณคณพจน์หอมเย็น ประธานกรรมการบริษัท Phuchana สิบทิศ 55 จำกัด จะมาแถลงด้วยตัวเองแล้ว ยังได้เชิญมิสเตอร์วิตาลี และมิสเตอร์จิมโพ ที่ปรึกษาบริษัท ร่วมเปิดตัวโครงการ เพื่อส่งเสริมการใช้ปุ๋ย เพื่อลดต้นทุนการผลิตของเกษตรกร และกลุ่มผลิตภัณฑ์ อาหารเสริม และเวชสำอางนาโนโก แห่งทศวรรษที่ 21
นำปุ๋ยใหม่เป็นนวัตกรรมใหม่ที่เป็นทางเลือกใหม่ ซึ่งทางด้านประสิทธิภาพมันสูงกว่าปุ๋ยเคมีธรรมดา แล้วก็ไม่มีผลเสียคือว่าไม่ทำลายสิ่งแวดล้อม แล้วก็ไม่มีอันตรายต่อชีวิตมนุษย์นะครับ
First of all, I believe the skin is a mirror of our body. Everybody try to have a beautiful skin, and every day we shower, we wash. But with the latest technology, which is nanotechnology, we believe we can create some excellent product for the human skin.
คุณจิมบอกว่าผิวพรรณเป็นกระจกของมนุษย์กระจกของคนเรา เพราะฉะนั้นผิวพรรณมันสำคัญมาก ก็เลยเราก็สนใจทำเป็นใช้นาโนเทคโนโลยีเทคโนโลยีล่าสุดของโลกออกมาใช้เป็นนาโนทองคำเป็นมาผลิตภัณฑ์ที่แบบดูแลผิวพรรณสกินแคร์ครับนาโนโกสกินแคร์ครับ
นอกจากนี้บริษัท Phuchana สิบทิศ 55 จำกัด ยังได้จัดโครงการส่งเสริม การปลูกไผ่เศรษฐกิจระบบอินทรีย์ และปลูกปาล์มน้ำมัน เพื่อสร้างรายได้ให้กับชาวเกษตรกรภาคเหนือด้วยครับ
กรรมนะครับ ผมเองจริงๆแล้วนะครับ เป็นเกษตรกร มานานกว่า 25 ปี นะครับ ได้ปลูกพืชเกือบทุกชนิด ผลไม้มากกว่า 50 ชนิด นะครับ ในที่สุด นะครับ สิ่งที่เกิดขึ้นตัวเลขนะครับ มหาศาลคือหนี้สิน นะครับ ผมเปลี่ยนความคิด จากคำเรียกว่าไผ่ นะครับ โดยการเริ่ม จากไม้ไผ่นะครับทำรีสอร์ทเล็กไม้ไผ่แล้วก็มาศึกษาเรื่องไม้ไผ่ว่ามีคุณประโยชน์อย่างไร และมีกี่ชนิด แล้วปลูกแล้วเป็นอย่างไร การตลาดเป็นอย่างไร ทั้งหมดทั้งมวลนะครับ ผมสรุปว่าการปลูกไผ่ ไม่ขาดทุนครับ
บริษัท Phuchana สิบทิศ 55 จำกัด นอกจากแถลงข่าวเปิดตัวโครงการต่างๆแล้ว ยังเปิดรับสมัครผู้ประกอบการรายใหม่ คลังปุ๋ย Phuchana สิบทิศประจำอำเภอต่างๆ เพื่อเป็นตัวแทนบริษัททำธุรกิจหรือคู่ค้ากับสหกรณ์การเกษตร และธกส.หรือสกต.ทั่วประเทศ ผู้สนใจโทรศัพท์สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติม 02 533 2327 ถึง 8 โทรศัพท์มือถือ 089 658 9443 และ 089 785 0639
ทุกชนิด ช่วยบำรุงดินดีด้วย ช่วยโรคระบาด